ครับพี่น้อง มื้อนี้เอาเจ้าโควิดออกมาครับ กำลังเรียกเอานกอยู่ครับ เอ้า นกบินเข้าไปแล้วก็ตื่นครับ บินออกเลยพี่น้อง จักมันเป็นอิหยังครับ นกป่าก็สะดุดตับเกยเลยบัดนี้ แตกหนีคนละทางครับ โอ้ย มันเป็นอิหยังครับบัดนี้ เว้าแฮง บ่กล้าเว้าแฮงครับ ผมอยู่ใกล้ๆ เนี่ย อยู่ประมาณจัก 50 เมตรครับ มิดเลยบาดนี้ครับ นกป่าบินเข้าไปแล้วก็ตื่น ไผออกเลยครับ เอ้า เหียกขึ้นใหม่แล้วครับพี่น้อง เอ้า มันเป็นอิหยังน้อบาดนี้ บินเข้าฮ่มต้นแล้วก็บินผาออกเลยครับ เอ้า เจ้าโควิดยังเหียกอยู่ครับ เอ้า มันเป็นอิหยังก็ตื่นออกจั่งซั้นครับ ตื่นเพนียดบ่ครับ ผมลี้อยู่ในอุ่มครับ บ่เห็น บ่ คาอุ่ม บ่ได้เคอะออกครับ อยู่ใกล้ๆ นกก็เลย มี เดี๋ยวบ่เห็นต้นไทรครับ อยู่ซื่อนี่พี่น้อง นี่ อยู่ซื่อนี่ล่ะ เจ้าโควิดก็เหียกอยู่ครับ แต่โตเข้าไปว่างหั้น บินเข้าไปจับใกล้ๆ เพนียดแล้วก็บินออกเลยครับ จักมันเป็นหยัง บินขึ้นมาหม่องอุ่มผมลี้อยู่นี่ล่ะ แต่เจ้าโควิดครับ เหียกเอาอยู่บัด บ่มีนกป่าตอบเลยครับ มีได้ยินเสียงนกสองกูกห้อยพู้นอยู่ไกลๆ พู้นครับ กำลังเรียกเอาอยู่ครับ นกโควิด โอ้ เป็นตางึดแท้เนาะ บางมื้อ สองมื้อคืนหลังก็พาเพิ่นไปก็เพนียดตีผิดครับมื้อนั้น อัดคลิปแล้วคนโทรเข้าครับ ตัดคลิปไปเลยตั๊ว บัดมาหาว่าสิลงยูทูบบ่มี โอ้ย ขันโยนแล้วพี่น้อง มันตื่นอีหยังบาดนี้ เข้าไปแล้ว หรือเพนียดลักลั่นบ่ครับ มันตื่นเพนียดบ่ นี่ครับ ตัวนี้ครับ นี่ ตัวนี้ ขันโยนแล้วครับ นี่ก็บ่าย 2:40 นาทีครับ มันเป็นหยังมันก็ตื่นแตกออกจั่งซั้นบุพี่น้อง เฮ้ย เดี๋ยวผมย่างไปเบิ่งจักบาดก่อน นกก็ขันโยนอยู่แล้วครับ หาที่เพนียดลักลั่นครับ พี่น้องได้ยินบ่ครับ อยู่เทิงหัวผมนี่แหละ พากันไป มันบินออกมาแล้วมันก็ไปขันอยู่หั่นครับ เสียงนกป่าครับ นี่เสียงนกป่าครับ อันนี้เสียงนกต่อครับ เจ้าโควิด ห่างเทื่อก็มีโคก ห่างเทื่อก็บ่มีครับ เสียงเขาเจ้าสูบน้ำก็อยู่ทางพุ้นครับ อยู่ป่า อยู่ฮ่องน้ำทางพุ้นครับ สูบน้ำ เครื่องสูบน้ำตับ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 อยู่หั่นแต่โดนแล้วครับ แต่ผมใส่ทีแรก ย่างไปเบิ่งเพนียดใหม่ก่อนพี่น้อง เพนียดก็บ่ลั่นเด้ครับ มันบินเข้ามา มันก็ยังบินหนีบ่นี่ มันตื่นอีหยังบ่ นะครับ บินมาแล้วก็ฟงดงออกโลด ขึ้นไปขันอยู่ต้นครับ ต้นดู่ใหญ่ๆ พุ้นครับ โอ้ ย้ายบ่ ย้ายไปต้นใดน้อพี่น้อง ถึงย้ายก็ย้านมันบ่ขันครับ เอาไว้นี่หม่องเก่านี่เนาะ อันนี้ก็แม่นเสื้อผู้ใดวะ มาถิ่มไว้นี่ วางนกดิ้นต่ำๆ นึกคนย่างมานี่บ่จั่งใด ผมลี้อยู่ทางในพุ้นครับ หรือจั่งใดก็รอเบิ่งอีกจักหน่อยพี่น้อง หรือสิย้ายบ่จักดอก คลิปนี้ก็คือสิจบไว้เพียงเท่านี้แหละครับ อาจจะมีคลิปที่สองต่อเนื่องครับ เนาะพี่น้องนะครับ